ก็เดี๋ยววันนี้เราพามาเที่ยวที่ วัดเขาสิงโต ครับอ๋อตรงนี้เป็นบริเวณถ้ำนะ ลักษณะมันอ่าที่นี่เขามันจะเป็น เป็นเขาหินปูนคล้ายๆกับแถวแถวทางบ่อทองนะ ถ้าเขาลักษณะเนี้ยจะมีถ้ำเยอะมาก ก็ที่นี่จะมีถ้ำแล้วก็มีสกายวอล์กทางด้านนู้น เดี๋ยวเราจะไป ดูสกายวอล์กแต่ว่าอันเนี้ยจะ ขึ้นไปดูที่ เป็นถ้ำก่อน ก็ ที่นี่เป็นที่ปฏิบัติธรรมของ ของพระนะ โอ้มีถ้ำเยอะมาก บริเวณนู้นก็น่าจะเป็นถ้ำทั้งนั้นแหละแล้วก็ทางนู้นขึ้นสกายวอล์ก อ่าตรงนี้ก็ เป็นโถง เป็นโถงถ้ำอะครับ แต่ว่าไม่ลึกมาก ก็เป็นที่ปฏิบัติธรรมของพระ เพดานไม่สูงนะ แต่ว่าตรงนู้น ตรงนู้นจะสูงหน่อย ก็เดี๋ยวพาพาเข้าไปดูนิดนึง ขออนุญาต นี่ตรงนี้ อืม ตรงนี้ก็เพดานประมาณ ประมาณความสูงของคนนะ อืม ตรงนี้เป็น เป็นโถงถ้ำ แล้วก็ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นเห็นเขาว่ามันมีช่องเข้าไปอีก นู่นนะตรงนู้น มันมีทั้งช่องลงไปแล้วก็ ช่องขึ้นด้านบน โอเค เดี๋ยวพาไปดู
นี่ไงเขาสิงโต
อ่า นี่นะครับ วัดเขาสิงโตมี รูปปั้นสิงโตนะครับ เหมือนจริงมากเลย
ประวัติความเป็นมา
อ่า
ทำไมเขาเรียกว่าเขาสิงโต
อืม โอเค เดี๋ยว
เคยมีสิงโตมาอาศัยหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ เฮ้ย แถวนี้ไม่น่าจะมีสิงโตนะ อันนู้นมีทางขึ้นไปด้านบนนะ แต่ว่า ตรงนี้ เห็นว่ามันจะมีถ้ำนะ
ต้นอะไรเนี่ย
ลงไปได้ อันนี้เหรอ
ตึงดีว่ะ
อันนี้เป็น เออ มันน่าจะเป็นรากไทรนะ เกาะ
เรียบแน่นดีว่ะ
ต้นใหญ่มาก แล้วก็เกาะแบบเต็ม เนี่ย เต็มผนังถ้ำไปหมดเลย โอ้โห ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นที่ปฏิบัติธรรมของพระเหมือนกันนี่
เข้าไปได้
เข้าไปได้ บอกว่าไม่ต้องเอาไฟฉายมา เพราะว่า เขาเปิดไฟ ใช่ น่า น่าจะเข้าไม่ลึก เดี๋ยวลอง ลองเดิน ลงไปดูด้านล่างหน่อย นู่นครับ มี ลงไปด้านล่างแล้วก็มี เอ่อ มีไฟให้ เดี๋ยวขอลงไปดูสิ
เจอหมาหรือเปล่า
ไม่น่าใช่นะ
มันไปได้เหรอ
หืม
มันไปทางไหนน่ะลงไปแล้ว
เดี๋ยวนะขอลงไปดูดิ
มีทางไปต่อ
ก็ ตรงนี้ก็น่าจะมีแค่นี้
ซ้ายมือ
ซ้ายมือซ้ายมือตันนะ ใช่ใช่
พอแล้วน่ากลัว
เดี๋ยวนะขอขอเข้าไปดูตรงนี้นะขวามือ ขวามือก็ ก็มีน้ำเอ่อ วังพญานาคก็แหละที่ว่านะ มันจะเป็นแอ่งน้ำนะเป็นแอ่งน้ำในถ้ำ อ๋อนี่ข้างล่าง เป็นแอ่งน้ำ ส่วนด้านนี้ก็ ไปได้อีกอะ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึง โอ้ตรงนี้ลอดได้ ลอดได้นะข้างในก็ มีไฟ โอ้ไปได้ไกลเลย เดี๋ยวขออนุญาตไปดูนะ โอ้ตรงนี้เป็นถ้ำแบบลึกมาก โอ้ไปได้เรื่อยๆเลยอะ โอ้ นี่ครับ ด้านในนี้มีไฟแล้วก็ โอ้มีไฟแล้วแบบถ้ำลึกมากเลย โอ้ที่นี่ถ้ำใหญ่นะ โอ้มีหลายคูหาเนี่ยมีช่องเล็กน้อย เพียบเลย อ๋อ ตรงนี้เป็นไอ้นี่นะครับเป็น เขาเรียกวังพญานาคนะครับ โอ้จริงๆถ้ำใหญ่นะเนี่ย ถ้ำใหญ่มากแล้วก็ โอ้ ไปได้ไกลเลยอะ เดี๋ยวๆไปเรียกเพื่อนมาดิ ว่าจะมาไหม โอ้มันเดินเข้ามา ได้ลึกแล้วก็ไกลมาก แล้วก็มีไฟให้ตลอด น่ามาเที่ยวนะ ทีเนี้ย เดี๋ยว ขอตามเพื่อนสมาชิกก่อน โอ้มันเดินไกลนะเนี่ย ทางเดินก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ แต่ว่าอาจจะมีแบบ มอดถ้ำบ้างเล็กน้อย โอ้ นี่ เดี๋ยว โอ้ โอ้ยไปไหนแล้ว โอเคเดี๋ยว ดูก่อนว่าเพื่อนสมาชิกจะเข้าไปด้วยไหม ครับตอนนี้เพื่อนสมาชิกมาแล้วครับเดี๋ยว เราเข้าไปใหม่ ก็เดี๋ยวจะไปถ่ายตรง จุดที่ไปถึงเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวอันนี้เข้าไปรอบสองก่อน
ตรงถ้ำ
เมื่อกี้เราเรามาถึงจุดนี้นะเมื่อกี้เรามาถึงจุดนี้แล้วเราตามเพื่อนสมาชิกมาแล้วแต่ว่าตรงนี้ยังไม่ได้เข้าเดี๋ยวเดี๋ยวลองเข้าดูนิดนึงก็เป็นเหมือนแอ่งน้ำธรรมดาเดี๋ยวเข้าเข้าไปให้ดูแอ่งน้ำหน่อย ใช่ใช่เป็นแอ่งแอ่งน้ำซับ ใช่ มันเป็นแอ่งน้ำซับใต้ภูเขาอะ โอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปตรงนู้นก่อน ก็ ตรงนี้แหละที่น่าจะเป็นเขาเรียกวังพญานาคเนาะ ก็เป็นแหล่งแหล่งน้ำ ตรงนี้
ใครสาย สายพญานาค
อ่า อันนี้นะเป็น ข้างบนนี่เป็นภูเขานะเป็นหิน ภูเขาหินก้อนใหญ่ๆแต่ว่าข้างล่างเนี่ยก็คือ น่าจะเป็นลักษณะของดินแล้วล่ะ ดินแล้วก็เป็นแอ่งน้ำอยู่ในนี้ เนี่ย อาจจะมองไม่ค่อยชัดเนาะ แต่ว่าก็พอเห็นได้อยู่ โอเคแล้วก็ ทางด้านนี้เป็นทางออกเนาะ คิดว่าทางออกน่าจะอยู่ข้างบนนะ หรือไม่ก็ทางนี้ เดี๋ยวไปไปซ้ายก่อนเนี่ยนะ โอเคเดี๋ยวลอง ลองมาทางซ้ายแต่มันน่าจะขึ้นข้างบนได้หมดอ่ะไม่ว่าซ้ายหรือขวาขึ้นข้างบนได้หมดแต่ขึ้นซ้ายดีกว่าบันไดน่าจะดีกว่า
นี่เป็นทางเป็นพื้น
อันนู้นก็น่าจะขึ้นข้างบนเหมือนกัน
มันค่อนข้างอันตราย
ใช่แต่ตรงนี้ดีกว่า
บันไดจะลื่น
โอเคโหมีหลายซอกหลาย นั่นเลยอ่ะ
โอ้นี่ซอกเล็กมากเลย
เออ โหนี่ โอ้ทางนี้นี่ก็เป็นแบบพื้น พื้นใต้ภูเขาเลยเนี่ยตรงนี้ โอเคได้ไหม นี่
ไปได้ไหมไปไม่ได้
ไม่น่าจะได้แต่ว่า มันเป็นเหมือนเหมือนเหมือนกับดินใต้ภูเขามันยุบลงมาหน่อย เราน่าจะต้องขึ้นข้างบน
เป็นทางนี้
อ่าโอเค เอาออกหน้าไปก่อนเลยก็ได้
ทางค่อนข้างแคบครับ
เอ่อมันเป็นธรรมชาติอะธรรมชาติมันสร้างมาแบบนี้ <laughs> อันนี้ก็คือเราเราเลาะมาตามซอกหินแตกแล้วเนี่ย มันเป็นซอกหินแตกอะ
ก็สรรหาทำเป็นถ้ำ
โอเคขึ้นเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก็น่าจะยืดตัวได้ ตรงนี้อาจจะก้มนิดนึง ด้วยที่ว่ามันมีกระเป๋าไงก็เลยเหมือนจะติดกระเป๋า แต่ว่าถ้าไม่มีสัมภาระก็โอเคพอดีตัว
มาตรงนี้สว่าง
อ่า โอ้ยตรงนี้เอ้ยโถงกว้างอยู่นะ
ลึกลับซับซ้อนดี
ใช่ใช่ใช่เนี่ยเมื่อกี้ตรงนี้ ที่ที่เรานั่นขึ้นมา คือมันขึ้นได้สองทางขึ้นมาตรงนี้ก็ได้แต่มันจะชันหน่อย แต่ถ้าขึ้นมาตามซอกนี่ดีกว่า อืม
หาทางออก
โอ้ ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติเลยเนี่ย
เสียงน้ำคาได้อยู่ในซอง
อืม โอ้ตรงนี้ น่าจะเป็นรูน้ำลงมาเนี่ย เป็นแบบน่าจะเป็นน้ำลงมาเพราะมัน มันลอยเซาะลงไปถึงข้างล่างนู้นนะ โอ้
ตรงนี้น่าจะเป็นทาง บันได
น่าจะเป็นทางออกนะ
บันไดขึ้นไปออก
ขึ้นไปด้านบน โอเค ไปเลยครับ
ก้มต่ำ
โอ้ถ้าสายเขาเรียกอะไรนะสาย adventure หน่อยๆ ได้เลยเนี่ย
สายมูสายพญานาค
เออสายมูสาย adventure ก็ได้ เพราะว่าคนชอบ เที่ยวธรรมชาติ เที่ยวป่าเที่ยวเขานี่ โอเคได้เลย ที่วัดถ้ำสิงโตนะ ไม่มัน ก็ใช้ได้เลยเนี่ย ผมว่านะอันนี้นี่เราถึงทางออกแล้วเห็น แสงสว่างข้างบน
ติดกระเป๋า
กระเป๋ากระเป๋านิดนึงนิดนึงโอเค โอ้
น่ากลัวทั้งนั้น
โน่โน่โน่ มันเป็นซอกแบบ เป็นซอกเฉพาะลงไปเลยเนาะ เหมือนกับ ภูเขามันแยกลงไปโอ้นี่ถึงทางออกแล้ว สุดยอด
มันรู้สึกกลัวหินถล่ม
<laughs>
แต่ธรรมชาติดี
มัน มันเป็นธรรมชาติของมัน คือที่มันรู้สึกน่ากลัวอาจจะเพราะว่า ข้างล่างเมื่อสักครู่นี้มันเป็น ซอกพอดีตัวนะ
เจอพญานาค
โอเค อันนี้ทางออกนะครับเดี๋ยว เดินขึ้นไปอีกหน่อย ทางออกนี้มันจะพาขึ้นเขานะ แต่ว่าเมื่อกี้ถามทาง ป้าที่อยู่ด้านล่างแกบอกว่า เดี๋ยวมันจะพา ลงไปตรงทางเข้าที่เราเข้าเมื่อกี้
ไปหาทางออก
อ่า โอเคเนี่ย เนี่ยแหละ ถึงจะครบรถ
โอ้
สุดยอด
โอ้เขา
นะเดี๋ยว
โอ้ นี่ครับเขาดินปูน
ยังอีกสูงนะ โอ้ตรงนี้หน้าผาโอ้หน้าผา ใหญ่มาก โอเคเราก็ นี่เห็นหลังคานู่นละ ก็มาลงตรงนี้ทางทางเดินก็ทำไม่ดีนะ เนี่ยทางเดินเป็น เป็นอย่างเงี้ย โอเคเลย นี่ก็
บันไดให้เดิน
พาวนมาตรงที่ทางเข้าเมื่อสักครู่นี้ จริงๆภูเขาอย่างเงี้ยมันจะมีถ้ำอยู่เยอะมาก ถ้ำเล็กถ้ำน้อย ครับตรงนี้ก็เป็น อ่าพญานาคคู่นะ
เป็นตะข่ายตะข่ายเนี่ยเดี๋ยวเหยียบตรงๆนะ
ซ้ายขวา
ให้เหยียบที่มีสันเหล็กด้วย
อ๋อ
โอ้โห
โอเค
เหยียบตรงกลางครับ
ก็เดี๋ยวคง ได้ขึ้นไปดูสกายวอล์กนะ โอเคตอนนี้เราวนกลับมาที่เดิม เดี๋ยวพา ไปดูไอ้ตรง ทางเข้าที่เราเข้าไปเมื่อสักครู่นะ สรุปก็คือ เดินวนกลับมาที่เดิมครับ แต่ว่าตอนแรกเราจะลงไปด้านล่าง นู่นนะครับ เมื่อกี้เราเดินลงไปด้านล่าง แล้วก็ลงไปใต้ภูเขาเลย แล้วก็ไปตามซอกตามซอกแล้วก็วนครับกลับมาตรงนี้ ครับอันนี้เป็น เอ่อถ้ำวังพญานาคนะ ที่วัดเขาสิงโต ครับที่สระแก้ว อำเภอเมืองสระแก้ว ครับสำหรับใครที่ชอบสาย adventure สายถ้ำสายอะไรก็มาได้เดี๋ยวมันจะมีสกายวอล์กอยู่ตรงนู้นอีกสกายวอล์กที่มันพาขึ้นบนภูเขานะก็เดี๋ยวจะพาไปให้ชม ครับตรงนี้ก็นี่นะทางเข้าถ้ำ ก็ลงด้านล่างเนาะแล้วก็วนลงไปด้านล่างเราจะพามาออกด้านนี้ โอเคสวัสดีครับ